อ้วนเป็นแมวใครเนี่ย ฮะ อ้วนเป็นแมวบ้านใคร ฮะ เป็นแมวใครเนี่ยมาทุกวันเลย ฮะ แมวใคร บ้านอยู่ไหน ชื่ออะไรเนี่ย แล้วก็มาแย่งของโกจากินเนี่ยนะ เอาใบ เอาใบ อ่ะ เอาใบ อ่ะ กินไหมเนี่ยใบ อ่ะ กินใบเขียวๆเนี่ยจะได้มีคลอโรฟิลล์ เอาเปล่า เอาเปล่า อ้วน เอาเปล่า อะไร ไม่ใช่บ้านตัวเองเลย อย่ามาเนียน อะไรเนี่ยฮะ ไม่ทำหมันเลยเที่ยวทุกวันอย่างนี้เลยใช่ไหม ไปไหน ไปไหน อ้วนไปไหน ไปไหน ทำอะไรเนี่ย แล้วก็มาแย่งอาหารโกจากินด้วย ถุงละพันนะเนี่ย ฮะ อ้วน แพงนะอันเนี้ย ถุงละพันนะเนี่ย มึนเลยนะ